รู้บ่ครับเหล็กคานบ่แม่นวางเส้นเดียวแล้วเทปูนนะครับมันเป็นโครงสร้าง3มิติซึ่งมีหลายเส้นหลายหน้าที่ครับเหล็กเส้นนี้คือเหล็กล่างครับเหล็กล่างทำหน้าที่รับแรงดึงนะครับเมื่อมีน้ำหนักกดลงมาคานที่เฮ็ดให้คานโค้งงอนะครับเหล็กเส้นล่างนี่แรงดึงสิไปอยู่ด้านล่างครับถ้าบ่มีเหล็กตัวนี้สิเฮ็ดให้คานแตกร้าวได้ครับระยะต่อทาบของเหล็กล่างก็คือต้องอยู่ริมคานครับเหล็กบนเพิ่นสิซอยรับแรงอัดนะครับเฮ็ดให้คานบ่ยุบลงเวลารับน้ำหนักนะครับเวลาต่อทาบเหล็กบนเนี่ยเพิ่นสิให้ต่อช่วงกลางคานนะครับส่วนมากสร้างเพิ่นสิจำไปใส่ก็คือบนต่อกลางล่างต่อริมบนต่อกลางล่างต่อริมนะครับนี่คือเหล็กปอกครับเหล็กปอกนี่มีที่รัดรอบมันเหล็กโครงสร้างของคานนะครับซอยบ่ให้มันเหล็กโครงสร้างนี่บิดหรือแตกนะครับและหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือบ่ให้คานแตกร้าวในแนวขวางนะครับซึ่งระยะของเหล็กปอกนี่ครับวิศวกรเพิ่นสิกำหนดมาในแบบครับเหล็กคานแต่บ่มีลูกปูนหนุนเหล็กนะครับมันสิเฮ็ดให้เหล็กจมลงไปนะครับแล้วก็ระยะ covering มันบ่ได้มาตรฐานมันสิเฮ็ดให้เกิดสนิมได้เร็วนะครับมันสิเฮ็ดให้โครงสร้างของเฮาเสียหายเร็วกว่าปกติครับก้อนน้อยๆนี่คือลูกปูนหนุนเหล็กครับลูกปูนหนุนเหล็กนี่ซอยในการจัดระยะของเหล็กแล้วก็ระยะหุ้มของคอนกรีตนะครับให้ได้มาตรฐานครับตามที่เฮาต้องการตามที่วิศวกรออกแบบมาครับเรื่องนี้ผมอธิบายไว้ในคลิปก่อนนะครับซึ่งคลิปก่อนสิแตะ1 ล้านวิวแล้วนะครับพี่น้องเชิญทุกคนไปรับชมได้ในเพจ Goodhome Builder นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจสร้างบ้านแบบได้มาตรฐานนะครับติดต่อมาได้นะครับทาง Goodhome Builder ครับผม